ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วครับพี่น้อง ครับผม
ว่าไงเนี่ย
สวัสดีครับ งานบุญบั้งไฟนะครับ ผมบ้านตำบล นาอุดมครับผม
บ้านนาแพทย์
นี่ครับพี่น้องอยู่แต่การแสดงอยู่ที่โรงเรียนนะครับผมมาหานอนอยู่ที่วัด
วัดเป็นเดินขบวนครับผม
กี่โมงครับพี่เดิน
ประมาณบ่าย 3อะบ่เกินบ่าย 3นี่
ประมาณ3 โมงแลงนะครับ ผมจะเริ่มแห่แล้วพี่น้อง จักขบวนครับผมมีทั้งหมด
ก็ บ้านเพิ่นมีจักขบวนผมก็บ่ฮู้แต่ว่าบ้านเพิ่น3-4หมู่บ้านอยู่นี่
โอ้เนาะพี่น้อง ประมาณกี่หมู่บ้านนะ
3-4หมู่บ้าน
3-4หมู่บ้านเนาะคนคงหลายเนาะ ทุกปีดิเขาจัดทุกปีดิครับ
แล้วทุกปีครับ เจ้าเนี่ยปีไก่ปีนี้ครับว่าสิเอาสาวหน่อยเพิ่นจะเว้ากันนั่นก็ว่าเมื่องานบุญไฟปีไก่
อ่าฮะ
นายกว่าเสี่ยวเอาสาวหน่อยที่บ้านแพงบ่ทันได้โดนครับเพิ่นโพสต์ออกแล้วครับว่าจ้างแล้วเด้อว่าซั่น
อ๋อเนาะ
ปีไก่เพิ่นครับ
ของแท้แล้วพี่น้อง
แม่นครับ
ปีหน้าก็จ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อบอก
ครับครับครับเดี๋ยวอันนั้น
บอกกำนันเด้อ
บอกนายกเลย
บอกนายกเด้อ
ครับครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วงเบอร์เอฟเลยของสาวน้อยนี่แหละ
เพราะว่าผมเห็นเพิ่นประกาศว่าท่านได้โดนนี่
อ๋อ
ทันมาเพิ่นว่าจ้างแล้วเซ็นสัญญาแล้ว
ว้าพี่น้องนี่ครับ
ครับ
ไอพี่เจ้าของรถแห่
ครับครับ
โอ้นี่ครับผมเวทีของพี่น้ำบ่
แม่นครับ
โอ้ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผมตำบลนาอุดมเลยพี่น้องเนาะนน นี่ครับ มี ก๋วยเตี๋ยวมีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
มีคนมาถ่ายคลิปก่อนครับ
ฮะ
ประธานออกมาไปด้านไหนผมว่าคนสิมีอยู่ดอกหมู่นึงคนสิมาก่อนหมู่แล้วมันถ่ายก่อนหมู่แล้ว
เมื่อก่อนนะค่อย เดี๋ยวนี้ค่อย
ผมว่าย้อนนี่ที่เขาเห็นกันนี่เนาะตรงข้ามกัน
เออ
งานกำนันเดียเขามาอยู่ตรงหน้า
อ๋อ
นี่ตรงข้ามกันนี่ครับนี่ตำรวจลุงบอกเขา
อุ้มเมาตรงที่มีรีสอร์ทนะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวผู้ใหญ่ไหนนะผู้ใหญ่อะไรนะที่
กำนันใจเอครับ
ว่าผู้ใหญ่คนผู้ใหญ่ประมูลงานนั่น
ผู้ใดเนาะผู้ใหญ่หยังเนาะ
เออนั่นแหละเขาจำเขาเจ้าได้แล้วงั้น
เออนี่ก็มาเรียกคนนี้ว่าพี่ไกลไปนี่ประมาณ200-300 เมตรหอนรีสอร์ทแล้ว
แหม่เออของกำนันของผู้ใหญ่บ้านนั่น
เออครับครับครับ
เออโอ้
มันอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ
แหม่โถจำเจ้าได้แล้ว นี่พี่น้อง บริเวณงานครับพี่น้อง อันนี้คือ จะตั้งขบวนอยู่ที่วัดนะครับพี่น้อง จะตั้งอยู่ที่วัดนะครับ แล้วก็จะแห่ไปโรงเรียนด้วยอย่างไรนี่ หรือแห่รอบหมู่บ้าน ได้
แต่ปีกายเพิ่นก็มา คือบ่ได้แห่รอบบ้าน เพิ่นก็มาสายไผสายมัน ก็มาฟ้อนรำวง
อ๋อ
แต่ว่าปีกายแต่ปีนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสิรอบบ้านบ่ แต่เก่าเพิ่นสิมา หมู่ไผหมู่มัน เพิ่นก็แห่มา
อ๋อ แห่มานี่ เดี๋ยวรถแห่หลายคันบ่นี่
ก็มีอยู่ครับ มีกลองยาว มีนั่นครับ เพราะว่าเพิ่นสิมาทำการแสดงอยู่นี่เบิดนะครับ
โอ้
ทุกหมู่ที่เพิ่นจัด
ครับผม เออ เด้อพี่น้อง คือแห่มาอยู่ที่วัดนะครับผม แต่ละหมู่บ้านก็จะมาแห่รวมอยู่ตัวที่วัด คนน่าจะหลายอยู่ครับ
ครับ
นางลงนางรำมีแต่คนงามๆ พี่น้อง
ก็บ่ได้เจ้าเที่ยแล้ว
เออ เนาะ ก็พามาเก็บบรรยากาศทั่วๆ ไปครับพี่น้อง นี่ฮะ ถนน โอ้ ขายดีบ่ละยาย ดี คนหลายแบบทุกปีนี่ ฮะ หลายอยู่ติ โอ้ มาทุกปีติ
มาทุกปีนี่นะ
นี่บริเวณ นี่ครับผม วัด สี่แยกพี่น้อง เอ้ยเนาะ นี่ร้านค้าอยู่ข้างวัดนี่ ขายมันทอด พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ขบวนจะมาถึงประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ครับพี่น้อง ร้านข้าวแถวนั้น ร้านค้าตรงไหนมีบ้างพี่
ครับ
ร้านข้าว
เนี่ยไปซ้ายมือ ไปรอป้อนี่ที่ซ้ายมือครับร้านค้า
อาหารตามสั่งดิ
บ่อาหารตามสั่งครับ ตัวนั้น
เดี๋ยว
ร้านอันนี้ครับ
เดี๋ยวอาศัยก็วัดแล้วนี่
ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณ กินเลยครับ
เอ้ย
กินเลยครับ กินเลยครับ ท่านประธานสภาเพิ่นเอามาให้กินแล้วครับ
นะ
กินได้เลยครับ กินได้เลยครับ นี่ครับ น้ำยา กินได้เลยครับผม บ่อันนั้นครับ กินได้เลยครับ
เขามาให้พวกเจ้ากินด้วยแบบไหน
ก็เพิ่นให้กินทั่วเลยครับ
โอ้
เพิ่นบ่อันนั้นล่ะครับ
โอเค
ครับผม
นี่ครับ
ท่านได้มา กำลังออกมาย่านี่ เพิ่นไปนั่นว่าเพิ่นไปอยู่โรงเรียนตอนว่าค่ารถเพิ่นมาเสียนั่นสิเนี่ย
แม่นกำลังมา
มันสิมีอยู่ เพิ่นสิมาก่อนอยู่ผู้หนึ่ง เพิ่นสิมาถ่ายคลิปก่อนเลย
กำลังมารถเวทีนะ
ครับ ครับ ผมนี่ก็ขอนแก่นไว้เหรอ
ครับผม 100 กว่าโลครับ
ผมเบิ่งคลิปอยู่ว่าไปครับ อันนั้นอยู่
แม่นครับ นี่ครับผม โอ้ยครับ ที่พักประจำครับพี่น้อง นี่ครับ ฮัท ฮัท มีขนมจีนกินเปล่า เนี่ยขนมจีนเนี่ยฟรี เนี่ยกับพี่เครื่องไฟเนี่ย กินได้เลย เขาบอกกินได้เลย เออ ครับ ผมดู มีห้องน้ำสะอาด เขาจะแห่กันบ่าย 2 บ่าย 3 นู่น พอได้อาบอยู่ นี่ครับพี่น้อง ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ กับช่องบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official นะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ